มาที่ทริปเที่ยวทะเลของทีมสามสาวเนยปภาดา เจด้าศรัณย่าและชิงชิงคริษฐากันค่ะ ทริปนี้สาวเจด้าให้ชื่อทริปว่านางฟ้าอ่าวไทยไปเลย ออกเรือไปเที่ยวกันที่ทะเลพัทยา คอนเทนต์ได้รูปสวยๆท้าลมทะเลแสงแดดต้องมาค่ะ คนที่เตรียมตัวพร้อมที่สุดจนเพื่อนๆแซวก็คือสาวเนย ที่เตรียมชุดไปถ่ายรูปเกือบ 20 ชุด ไปไม่กี่วันได้รูปมาลงตลอดทั้งปีเลยนะคะ
สนุกมากเป็นทริปนางฟ้าอ่าวไทย ก็คือจะมีเจด้าเนย แล้วก็ชิงชิง แล้วมีผู้จัดการส่วนตัวค่ะ เพื่อนมีประมาณ 20 ชุดอะ ชุดขึ้นเรือ1ชุด สักพักอยู่ไปสักพักหนึ่งกินข้าวเสร็จเปลี่ยน1ชุด ก่อนลงเกาะเปลี่ยน1ชุด โอ้โห
ก็ไม่ขนาดนั้นเราก็แค่เปลี่ยนชุดแบบตามแสงของแบบพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยตามแบบ activity ตามจุดที่เราจะไปก็นิดเดียวเอง4-5ชุดต่อวัน4-5ชุดต่อวัน
ตอนแรกกลัวว่าจะเมาเรือ เราก็เลยกินยาแก้เมาเรือไปสรุปไม่เมาหลับแทน เจด้ากับชิงคือมึนยา
ก็ละอ่อมกันอยู่สองคนน่ะแต่ชิงก็ยังสภาพดีนะยังแบบลุกขึ้นมาฟื้นขึ้นมาก่อนเจด้าเจด้าคือแบบ ฮะโอ้มึนมากเลยอยากนอน
แต่อยากให้ติดตามคนในทริป ไม่ว่าจะเป็นเนยชิงชิง หรือว่าผู้จัดการของเจด้านะว่าจะต้องมีความแซ่บ ชุดเซตแรกของรูปเนี่ยที่ลงไปเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยทะเลหวาน ละมุนละมุนเรียบร้อยเรียบร้อย แต่หลังๆเนี่ยทะเลจะต้องลุกเป็นไฟแน่นอนอยากให้ทุกคนติดตาม
ทริปหน้าเจด้าต้องเซ็กซี่แน่นอน <laughs> รอดู ยังเพิ่งเริ่มต้นถ้าของทริปเนี้ยคือเพิ่งเริ่มไปชุดเดียวเองยังเหลืออีกนะคะรอดูไม่บอกหรอกแล้วต่อไปอ่ะ กรรมการอึ้ง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ